ช่วง Color Talk ช่วง Color Talk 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 ค่ะแหมค่ะกับรายการ Colourful Colour Yo มีการหันไปแดกอาจารย์
เพราะว่าวันเนี้ย
<laughs> ยังอยู่กับดรนรินทร์กลินชัยอยู่
ถ้าไปยกตัวอย่างเข้ามาเนี่ยไปคู่ดังเนี่ยต้อง talk แน่เลย
<laughs> ไม่คือคือคือพูดกันถึงไงฮะในช่วงที่แล้วเป็นเพื่อนฝูงกัน
เพื่อนฝูงเพื่อนฝูง <laughs> ไม่ได้เมาส์เพื่อนฝูง
ไม่ได้เมาเพื่อนฝูงเราเองเดี๋ยวจะต้องไปเจอเขาด้วยค่ะที่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยเดี๋ยวจะไปแอบถามเขาว่า
ใครใครอยากเห็นให้ตามไปดูใช่ไหม
ว่าทำไม อ่าใครอยากเห็นให้ตามไปดูว่าเป็นคู่ไหน
ดังคู่ดัง
คู่ดังคู่ดังค่ะก็คืออย่างที่ที่ที่กล่าวมาในช่วงที่แล้วนะคะว่าเราพูดถึงในเรื่องของประเด็นที่ผู้หญิงชอบผู้ชายนะคะจริงๆแล้วอยากจะรู้ว่ายังไงถึงเป็นเกณฑ์ในการการกำหนดคะว่าเนี่ยแหละคือรักต่างวัยห้าปีได้ไหม
<laughs> ครับ
สามปีได้ไหม
ผมว่าต้องเกิน
ต้องเท่าไหร่คะถึงเรียกว่ารักต่างวัย
ประมาณผมคิดว่าประมาณต้องแปดปีสิบปีขึ้นไป
สิบห้าปีอะคะ
เอ่อสิบห้าปีนี่คือก็ถือว่าใช่แต่ว่าคือถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยใช่
ขึ้นไปแล้วนี่คือใช่เลยใช่ไหมคะ
ไม่มันมันจะใช่ไงแต่ว่ายิ่งห่างมากมันจะยิ่งมีปัญหามาก
อือหือ อือหือ
และจริงๆคุณจะต้องใช้กำลังกายกำลังใจในการที่จะทุ่มเทเพื่อที่จะปรับตัวเนี่ยมาก
ยังไงคะอาจารย์ มันต้องทุ่มเทแล้วต้อง
อย่างยกตัวอย่างเช่นเอาสมมุติว่า
ใช้พลังมากขนาดไหน
เอ่อผู้หญิงห้าสิบ
ค่ะ
ผู้ชายยี่สิบห้า
อือหือ
คือผู้หญิงก็จะเริ่มโรยราแล้วจะเริ่มแห้งเริ่มเหี่ยว
ค่ะ อุ้ยไม่นะเดี๋ยวนี้เอาปึงได้ <laughs> ดูดีได้
ไม่หรอกไม่ไม่เราเราเอาเกณฑ์เฉลี่ยสิ
เอาเอาค่ะ
แล้วก็บางทีก็เซ็กเริ่มหดแต่ผู้ชายก็ยังยังสู้ซ่าอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาก็ได้
ค่ะ อือหือ ค่ะ
แล้วก็ผู้หญิงอาจจะทำงานต้องใช้ความคิดสงบสงบแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผู้ชายก็อย่างอย่างที่ว่าเนี่ยอยากยังเฮฮาปาร์ตี้อยู่เพราะว่าอาจจะเพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆเนี่ยวันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงอะไรตรงเนี้ยแล้วก็แต่ยังต้อง
ค่ะ ค่ะ
เนื้อเนื้อก็ยังมีกลิ่นอีก
อือหือ
เนื้อหอมไง
อ๋อ
เนื้อหอมก็คืออาจจะเป็นที่หมายปองของ
ของบรรดาสาวๆ
สาวในวัยเดียวกัน
และส่วนใหญ่ผู้ชายจะหน้าตาดีด้วยนะ
อืมใช่มักจะ
นะ อ้าผู้ชายมักจะหน้าตาดีที่แบบว่าชอบแบบว่าสาวๆที่อายุมากกว่าแต่มันก็ไม่ได้เป็นความผิดไม่ใช่เหรอคะ
มักจะ ใช่ มัน มันก็ คือหน้าตามันไม่ได้ไม่ได้เป็นเงื่อนไขหรอกแต่ว่า
ค่ะ
มันจะทำให้คือตัวผู้ชายเนี่ยก็คือว่า อาจจะเกิดความวอกแวกขึ้นก็ได้
อือหืออือหือ
แล้วก็จริงๆแล้วมันเหมือนกับผู้หญิงที่สูงวัยก็อาจจะกลายเป็นว่ามีคู่แข่ง
ค่ะ
นะครับแต่หากว่าผู้ชายไม่มีความมั่นคงเนี่ยซึ่งบางทีอายุยี่สิบห้านี่มั่นคงยากนะ
ค่ะ
แล้วแล้วจริงๆนะบางทีถ้าเกิดไอ้ฝ่ายมือที่สามนี่ work หนักอ่ะ
ค่ะ
เสร็จเหมือนกัน
แล้วบอกว่าเออผู้หญิงที่อายุมากกว่าเนี่ยบางทีก็ถ้าเกิดว่ามีแฟนอายุน้อยกว่าเนี่ยจะขี้หึงมากเลยจริงหรือเปล่าคะ
จริง
มากกว่าปกติ
จริง
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าผู้หญิงอายุน้อยเนี่ยจะรู้สึกว่าชีวิตมันยังไม่มั่นคงไง
อือฮึ
มันชีวิตเพิ่งเริ่มต้น
ค่ะ
แล้วก็เขาไม่สามารถที่จะปรับความรู้สึกบางอย่างที่ อย่างเช่นความหึงหวง
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งความอิจฉาด้วย
อือฮึ
ได้ เพราะว่าจริงๆ
ค่ะ
ถ้าคุณบอกว่าคุณน่ารักอ่ะ คุณอยู่ในวัยนี้คุณน่ารักอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องคงมีผู้หญิงคนอื่นที่ในวัยเดียวกันที่น่ารักเหมือนกับคุณนะ
อื
ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้คนหน้าตาท่าทางบุคลิกดี
ม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนหล่อคนสวยเดินแทบจะชนกัน
เออ ก็ต้องขอบคุณมีดหมอ ขอบคุณวิทยาศาสตร์
หมอหมอทำได้
ขอบคุณวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
นะคะหมอทำได้เขาบอกเออปัจจัยที่ทำให้คนเนี่ยมีรักต่างวัยเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างคะอาจารย์
เออ
อ่ะอย่างสมมติว่าถ้าผู้ชายชอบผู้หญิงอายุมากกว่า ส่วนใหญ่เกิดจากปมปัญหาในวัยเด็กเนี่ยมีมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
ผมคิดว่าเป็นไปได้ว่าส่วนหนึ่งก็คือผู้ชายที่พบเนี่ยคือว่ามีความใกล้ชิดกับคุณแม่
อืม
นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคือเหมือนกับ คุณแม่นี่เป็น เป็นไอดอล
อืมในใจของเขาอือฮึ
ก็คือว่าประทับใจ แล้วก็รู้สึกว่าผู้หญิง ที่มีอายุมากกว่าเนี่ยมีความ มั่นคงมีความหนักแน่น
ค่ะ
แล้วโดยส่วนใหญ่ผู้ชายลักษณะนี้จะไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็จะต้องการเหมือนกับเป็นเถาวัลย์น่ะ
ค่ะ
ต้องการอะไรที่ยึดเกาะทำให้รู้สึกตัวเองอบอุ่น
อือหือ
ก็ก็ในทางกลับกันก็เหมือนกัน
ก็จะเลื้อยไปเรื่อยใช่ไหม
ในทางกลับกันอาจจะไม่ก็อาจจะเป็นประเภทเถาวัลย์ประเภทเกาะแล้วติดติดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ยจนผู้หญิงอาจจะสลัดผู้ชายยังไม่ยอมปล่อยอะไรก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าก็ในทางกลับกันก็เหมือนกันก็เหมือนกับผู้หญิงที่ชอบผู้ชายที่
อายุมากกว่า
สูงวัยก็ลักษณะเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็อาจจะมีก็มันก็เหมือนกันก็ผู้หญิงที่เหตุผลอันนี้อาจเป็นเหตุผลทางเศรษฐกิจก็ได้
อือฮึ ค่ะ
ก็คือผู้หญิงที่ มันอยู่ตัวแล้วเนี่ยวัยกลางคนเนี่ยขึ้นไปเนี่ยคือทุกอย่างมันงานเงินมันมั่นคงหมดแล้วอ่ะ
ค่ะ อือฮึ
ผู้ชายรู้สึกว่า อาจจะไม่ต้องไถ
ค่ะ
แต่ไม่ต้องเลี้ยงเหมือนกัน
อือฮึ
ก็เป็นไปได้
ต่างคนต่างเลี้ยงตัวเอง
เออแล้วก็ มันก็คือความพร้อมมันจะมีมากกว่า แต่ถามว่ามันมีหลายๆสาเหตุไหม แต่บางคนเนี่ยเขาต้องการอาจจะต้องการที่พึ่งทางใจ
ค่ะ
ต้องการความเป็นเพื่อน แล้วเขารู้สึกว่า
ค่ะ
อย่างบางทีมีความเครียดมีความทุกข์เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวอะไรต่างๆ ผู้หญิงวัยเดียวกันไม่ฟัง
อือฮึ
คือเนื่องจากว่าเขาก็มีปัญหาในของคนในช่วงวัยนั้น แต่ว่าผู้หญิงที่
ค่ะ
ที่เป็นสวเนี่ยนะครับเป็นผู้ใหญ่เนี่ยไปฟัง
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะเป็นโดยบุคลิกของเขาหรือว่าโดยวัยของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นมันมีเหตุผลมากมายในการที่ทำให้ผู้ชายอายุน้อยมาเจอกับผู้หญิง
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มาแอบมาปิ๊งกับผู้หญิงอายุสูงวัยได้
อื
ก็เป็นไปได้
ม
อาจจะเป็นแฟชั่นก็ได้
ค่ะ
ก็เคยมีที่มีเคยมีที่มาปรึกษาเนี่ย
ค่ะ
ผู้หญิงสูงวัยเนี่ยคือมันเป็นกลุ่มแม่ม่ายเป็นอะไรเนี่ย
ค่ะ
แข่งกัน
จริงเหรอคะ
ล่าแต้มเด็ก
โอ้โห
มี
วันหลังคงจะต้องพูดกันเรื่องล่าแต้มเนี่ยค่ะมันเป็นปัญหาล่าแต้มจริงๆค่ะ
เออ มันมีมันมีทุก <laughs> ทุกรูปแบบ
ค่ะอาอาจารย์คะแล้วแล้วมันเป็นไปได้ไหมคะว่าอย่างบางทีเนี่ยอาจจะผู้ชายคนนั้นอาจจะไม่ได้คือมีความรักจริงใจกับผู้หญิงที่อายุมากกว่าจริงๆโดยที่ว่าไม่ได้คาดหวังในเรื่องของของเศรษฐกิจ
เป็นไปได้ เป็นไปได้
เป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้แต่ว่ามันมองยากไง
อือฮึ
เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วสมมติว่าถึงจะรักจริงบริสุทธิ์ดูดดื่มเป็น
ค่ะ
โรมิโอกับจูเลียตเลยเงี้ยสมมตินะแต่ว่าในครอบครัวของหรือว่าถ้าหากว่าเป็นคนไม่แคร์สื่อ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็ไปอย่างแต่ถ้าหากว่า
ไม่คิดไม่แคร์ไม่แคร์
<laughs> แต่แต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่
ค่ะ
ในครอบครัวเนี่ยจะต้องมองว่าเอ้ยจะเป็นไปได้เหรอทำไมลูกเราเป็นเป็นแฟนกับผู้หญิงที่
ค่ะ
อายุมากกันต่างกันขนาดนี้อะไรเงี้ย
อุ๊ยแต่มันเป็นปัญหาจริงนะอาจารย์ คือบางทีเนี่ยคู่คู่คู่รักกันนะคะเขาไม่มีปัญหากันหรอก
ครอบครัวไม่ยอมรับ
แต่ไอ้คนข้างๆเนี่ยผู้หวังดีทั้งหลายเนี่ยมีปัญหา
ครอบครัวครอบครัว นี่คือลักษณะในสังคมไทย
ค่ะ
บางทีเราสนใจกับชีวิตของลูกหลานเรามากเกินไป
อือฮึ
คืออะไรที่ควรเราสนใจเรากลับไม่สนใจแต่อะไรที่เราไม่น่าจะต้องสนใจเลย
ค่ะ
กลับมาสนใจ
ค่ะ
นี่คือลักษณะของคนไทยเรา
ไม่เพราะว่าปัญหาเนี้ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายไม่ค่อยเป็นหรอก
ครับ
ว่าถ้าเกิดผู้ชายอายุมากกว่านะคะจะไปมีมีแฟนเด็กได้รับคำชมอู้ไอ้นี่มันแน่อ๋อ
ได้รับคำชมอีก เออไอ้นี่หัวงูจริงอะไรเงี้ย
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่ ก็คือแบบแน่นะเออมีแฟนเด็กกว่าแต่ถ้าผู้หญิงไปมีแฟนเด็กกว่าแน่นอนเลยครอบครัวของผู้ชายดู
คือ
เพื่อนผู้ชายอีกอืม
เอางี้ ผู้หญิงอายุมากมีแฟนผู้ชายอายุน้อย
ค่ะ อือฮึ
จะถูกคำติฉินนินทาว่ากล่าว
ถูก ใช่ค่ะ
มากกว่าผู้ชายอายุมากไปมีแฟนผู้หญิงอายุน้อย
ใช่ ใช่
นี่คือสังคมไทย
ทำไมอ่ะมันไม่ยุติธรรมเลยค่ะอาจารย์
มันเป็นความเชื่อมันเป็นค่านิยมในสังคมเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่านิยมของคติไทยเนี่ยเราเชื่อกันว่า คนจะเป็นคู่กันเป็นแฟนกันเนี่ย ต้องอายุเท่ากันหรือว่าผู้ชายควรจะอายุมากกว่าผู้หญิงแต่ว่า
อืม ค่ะ
ถ้าพอผู้หญิงอายุมากกว่ามันจะมีปัญหาแต่ว่าผู้หญิงบางคนนะบางทีอายุสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบกว่านี่บางทีดูไม่ออกเลยนะ
อ่าฮะ
อาจจะอาจจะนึกว่าผู้ชายยี่สิบห้า
ค่ะ
ผู้หญิงยี่สิบแปดอะไรเงี้ยเออก็แต่ว่าดูไม่ออกบางคนดูไม่ออกจริงๆนะ
ค่ะ ดูไม่ออกบางทีบางทีเดี๋ยวนี้ผู้หญิงอายุยี่เออเกือบจะสามสิบแล้วนึกก็ยี่ยี่สิบต้นต้นๆก็ยังดูเด็กไง
เนี่ยอย่างผมเนี่ยเพิ่งจบมหาวิทยาลัยเพิ่งอายุยี่สิบห้าอย่างเงี้ย
ไม่แอล อาจารย์คะเชื่อเชื่อ แต่ว่าสมัยนี้อาจารย์สังเกตไหมคะว่าปัจจุบันนี้คนมีรักต่างวัยเยอะเยอะขึ้น
เนื่องจากว่าสังคมให้การยอมรับมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็คนใส่ใจเรื่องชาวบ้านน้อยลง แล้วก็ถ้าหากว่ายิ่งเป็นคนไม่มีชื่อเสียงเนี่ยบางทีมันมันก็ทำตัวได้ตามสบายมากขึ้น
อืม ค่ะ อ่าฮะ
นะครับ
แต่ดาดาราเดี๋ยวนี้กินนิยมกินเด็กนะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้เขาจะมีนิยมกินเด็ก
อ๋อมันเป็นค่านิยมในวงการบันเทิงป่ะคือโลกมายาอะไรมันเกิดขึ้นได้
ไม่แต่อาจจะเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์ว่าว่าสมัยเนี้ยเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเรียนหนังสือมากขึ้น
เขาเรียกว่ามีมีความรู้มีการศึกษามากขึ้น
กว่าจะเรียนจบ กว่าจะเรียนจบ กว่าจะทำงาน ถูกไหมคะกว่าจะเรียนจบกว่าจะทำงาน แล้วกว่าจะทำงานให้ได้มั่นคงแล้วกว่าจะได้แต่งงานถ้าดูรุ่นเดียวกันเนี่ยป่านนี้ก็คือก็แบบเขาก็แต่งงานกันไปหมดแล้ว
เอาง่ายๆเดี๋ยวนี้ในมหาวิทยาลัยเนี่ยอย่างเวลาผมสอนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยนะ ห้องเรียนนะผู้ชายเกือบเต็มห้องเลย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เหลือผู้ชาย
ผู้ชายแท้ๆอ่ะฮะ
คือเขาแต่งตัวผู้ชาย แต่แต่นักศึกษาเรานี่ถ้าเกิดบอกให้แต่งหญิงได้
ค่ะ เขา
คงจะเหลือผู้ชายประมาณหนึ่งหรือสองคน
บอกว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้ผู้ชายเหลือน้อยปวดใช้สอยอย่างประหยัด
คือคือพอดี คือพอดีที่ที่ที่มหาวิทยาลัยนี่เขาไม่ให้แต่งหญิงแต่บางสถาบันให้
อ่ะฮะ
ใช่ไหม
ค่ะก็คือคือส่วนหนึ่งปัจจัยก็เพราะว่าผู้ชายเหลือน้อยผู้ชายจริงๆเหลือน้อยลงด้วย
แล้วทีนี้บางทีผู้หญิงกว่าจะหาผู้ชายได้ก็
ค่ะ
คือวัยมันก็อาจจะไปเยอะแล้วก็ทีนี้ก็บางทีคืออาจจะดูอยู่นานด้วย
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็คือไม่ตกลงปรงใจสักที
เลือกมาก
ฮะ
เลือกเยอะ
เออก็เดี๋ยวเขา
สวยเลือกได้
เขาบอกว่า สำนวนไทยบอกว่าเจอไม้งามเมื่อขวานบิ่น
ค่ะ
แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ถึงบิ่นนะเอามารับรับเขาหน่อยมันก็คงจะโอเคอ่ะใช่ไหม
อืม ค่ะ ข้อดีของการมีรักต่างวัยคืออะไรคะอาจารย์ เอาข้อดีก่อน ในเรื่องเอาเรื่องรักต่างวัยคนระหว่างผู้หญิงผู้ชายก่อนนะเพราะว่าโยคิดว่าขอเป็นอาทิตย์หน้าในเรื่องของของผู้ชายชอบผู้หญิงอ่ะอ่ะ
ก็คือว่า คือผู้หญิงคงจะมีความหนักแน่นมั่นคง
ค่ะ
แล้วก็คงจะคือความหึงหวงก็คงจะน้อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็คือจริงๆแล้ววิธีปฏิบัติอาจจะเหมือนกับ พี่สาวกับน้องชาย
อือฮึ
หรือว่าหนักเข้าอาจจะเหมือนกับแม่กับลูกก็ได้แต่ว่าซึ่งผู้ชายบางคนอาจจะพอใจตรงนั้นก็ได้
อือฮึ
นะครับซึ่งก็เป็นไปได้แล้วก็การเอาอกเอาใจเนี่ยก็คือ
อือฮึ
จะกินจะนอนอะไรจะดูแลปรนนิบัติเป็นแบบเป็นเบบีเลยอ่ะใช่ไหมก็เป็นไปได้
อือฮึ ค่ะ ตกตกลงว่ามีลูกหรือว่ามีมีแฟน
ก็
อันนี้ไม่แน่ใจ
คือบางคนเขาไม่ได้อยากมีลูกไงเพราะว่าบางทีผู้หญิงอาจจะหมดวัยที่จะต้องมีลูกแล้วแต่ว่าเขาก็คือว่าเขาก็ดูแลผู้ชายคนนี้เป็นเหมือนกับลูกเขาไป
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
และข้อเสียล่ะคะของการมีรักต่างวัย
อาจจะเกิดปัญหาการปรับตัวที่ยาก
อือฮึ
แล้วก็ทำให้ก็คือว่ามีความไม่เข้าใจกันเพราะว่าโดยส่วนใหญ่มาจากสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันมาก
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นเรื่องของ ชีวิตการทำงาน
ค่ะ
คือผู้หญิงอาจจะเป็นระดับหัวหน้าแล้ว
อือฮึ
แต่แต่ผู้ชายอาจจะ
แต่มันมันมีปัญหานะมันมันทำให้การมองและการยอมรับเนี่ย คือผู้ชายเขาจะรู้สึกเขาด้อยค่าหรือเปล่าคะ
คือบางทีแม้แต่ในสังคมที่ทำงานที่มีการแข่งขันกันสูงๆก็อาจจะมองว่า
ค่ะ
เชอะมีแฟนเด็กอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีก็แต่ว่า
อ่าฮะ
ของผู้ชายอาจจะไม่มองแต่ว่าทีนี้
ค่ะ
เพื่อนฝูงหรือว่าครอบครัวอาจจะประณามหยามเหยียด
อือฮึ
บอกว่าหาดีๆสวยๆกว่านี้ก็ได้ทำไมต้องไปหาคนที่ คือเหมือนกับหมดวัยที่จะไม่ไม่สดชื่นไม่ได้อยู่ในวัยเดียวกันเลยเนี่ยซึ่งก็คือว่าเป็นความเชื่อของสังคมก็คือว่า
อือฮึ
อาจจะทำให้คือสังคมรอบข้างเนี่ยมองว่า มันไม่เหมาะ
ค่ะ
ทั้งๆที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เขาไม่แคร์สื่อเขาไม่เกี่ยง แต่ว่าคนรอบข้างเนี่ยจะเป็นตัวปัญหาได้นะครับ
อือฮึอ๋อคนก็คือ
อันอันนี้คือที่ที่พบบ่อยๆนะครับ
อะฮะอย่างเคสของอาจารย์มีไหมคะที่โทรศัพท์เข้ามาปรึกษาแล้วแบบเป็นเรื่องเป็นราวที่ทำให้แบบ อาจจะถึงแบบ มีปัญหาร้ายแรงขนาดต้องพึ่งนักจิตวิทยาค่ะ
เอ่อร้ายแรงนี่ก็ลงในแง่ไหนอย่างเช่นผู้ชายเนี่ยบางทีอาจจะยังอาจจะก็พบที่มีผู้ชายอายุน้อยเนี่ยยังขี้เมาอยู่
อือฮึ
ยังชอบติดเพื่อนอยู่
ค่ะ
ยังชอบติดหญิงอยู่หรือว่าอาจจะยังเจ้าชู้กระล่อนทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก็คือว่าสาวใหญ่เนี่ยตามไม่ได้ไล่ไม่ทันอะไรเนี่ยหรือว่าตามได้จับได้อะไรเนี่ยแต่ว่าก็บางทีมันแต่งงานอยู่กินมีลูกกันอะไรเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไง
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะมีไหมคะคือปัญหานั้นนะส่วนใหญ่
อ๋อมีทั้งนั้นนะครับ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงหรือผู้ชายที่โทรศัพท์เข้ามาปรึกษาคะอาจารย์
เอ่อมันมีทั้งนั้นนะครับแต่ว่าลักษณะมันจะคนละรูปแบบกัน
อือฮึ
นะครับ คือแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็เอ่อเป็นผู้หญิงมากกว่า
ค่ะ
ที่จะปรึกษาเพราะว่าลักษณะของการปรึกษานักจิตวิทยาเนี่ยโดย กลุ่มเป้าหมายโดยกลุ่มใหญ่มันมักจะเป็นผู้หญิงอยู่แล้วแต่ว่าผู้ชายก็มี
อือฮึ ค่ะ
อย่างเช่นก็บอกว่า สาวใหญ่ของเขาแฟนของเขาเลยเนี่ยขี้หึงหึงมากอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาควรจะทำยังไงอะไรเนี่ยก็ต้องก็บอกเขาไม่มีอะไรเลยทำไมต้องหึงเขาอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ อือฮึอือฮึ เฮ้ยแล้วทำไมถึงหึงคะอาจารย์ <chuckles> ทำไมถึงหึงอะคะ
นะ แหมบางทีเขาก็ได้แบบเจ้าชายกบอะไรเงี้ย
เป็นเป็นยังไงคือคือเป็นยังไง
ดูดีดูดี
อ๋อ
เออพอพอจุมพิษพอจุมพิษแล้วกีลายเป็นเทพบุตรขึ้นมาเงี้ยเออเพราะว่า
ผู้ชายก็อาจจะดูด อ่า เอามาขัดสีฉวีวรรณก็เลยกลายเป็นเทพบุตรขึ้นมา
เออ แต่ว่าบางทีตัวเจ้าชายกบนี่เขาทำตัวเหมือนออกจากนกน้อยในกรงทองเพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็เป็นที่หมายปองของ
ค่ะ ของบรรดาสาวๆ
ตะกรวดตะกรวดลิ้นไหล
<laughs> ก็ก็หวังหวังอยากจะเข้ามา
<laughs> ตัว เหลืองูเหลือมงูหลามอะไรเนี่ยเออ
อ่าหวังเข้ามาเอ่อลิ้มลองเจ้าชายกบใช่ไหมคะ
เออ เออใช่
ค่ะใช่เพราะในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะเราก็จะเปิดสายนะคะให้คุณผู้ชมนะคะได้โทรศัพท์นะคะเข้ามาพูดคุยนะคะกับเรานะคะหากใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับรักต่างวัยนะคะหรือว่าตอนนี้ตัวเองกำลังประสบปัญหาอยู่หรือว่ามีความสุขดีอยากจะมาแบ่งปันนะคะให้กับคนอื่นๆนะคะได้รู้ว่าจะประคองชีวิตคู่ยังไงชีวิตรักยังไงของคนที่มีรักต่างวัยเนี่ยก็สามารถโทรได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สี่ นะคะหรือ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สอง ศูนย์ หก หก ค่ะในช่วงหน้าค่ะในช่วงอะไรคะอาจารย์ในช่วง Color Jam ค่ะ
คาร์เลแฉ